สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อการเลือกไม้เอามาใช้ทำ bridge กีตาร์นะครับ สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการเลือกไม้หน้าเนาะการ tap tuning นะครับว่าให้เสียงเป็นแบบไหนนะครับ ทีนี้มันก็จะมีหลายท่านนะครับทักเข้ามาถามว่าแล้วไม้ส่วนอื่นๆเราจะเลือกยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันว่าแล้วเราจะเลือกยังไง จะใช้ไม้แบบไหนดีนะครับ มันมีหลักการของมันอยู่ ประเด็นของมันคือก่อนหน้านี้เราจะสนใจในแง่ของไม้หน้าไม้หลังใช่ไหมครับ แล้วก็ไม้ bracing นะครับไม้คอว่าแต่ละส่วนเนี่ยใช้ไม้อะไร มันจะมีเหตุผลว่าอย่างเช่นไม้หน้าเนี่ยที่เราต้องใช้ไม้ spruce เนี่ยเนื่องด้วยมาจากเหตุผลที่ต้องการการยืดหยุ่นตัวเนาะของไม้แล้วก็เบา แล้วก็ยังเป็นไม้ที่ตอบสนองกับการสั่นสะเทือนได้ดีนะครับ ก็เลยถูก นำมาเป็นไม้ที่ใช้ในการสร้าง top หรือว่าสร้าง soundboard ของกีตาร์นะครับ ส่วนไม้ข้างกับไม้หลังเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่รองรับการสะท้อนเสียงได้ดี แล้วก็มีความแข็งแรงเนาะ ไม้คอก็ต้องมีความแข็งแรง แล้วก็ยอมให้เสียงส่งผ่านนะครับ ในย่านที่มีเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องของการทำคอด้วยไม้มะฮอกกานีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะกันว่า แล้วไอ้ส่วนที่มันเป็น bridge เนี่ยเราต้องใช้ไม้ประเภทไหนนะครับ ไม้ที่อยู่ในโซนของความอ่อนตัวก็คือไม้หน้าเนาะไม้ที่อยู่ในโซนของการที่ให้ตัวได้บ้างก็คือจะเป็นไม้หลังซึ่งมีการสะท้อนของเสียงนะครับ ในส่วนของคอเนี่ยต้องเป็นไม้ที่แข็งแรง แต่ว่าต้องยอมให้มีการสั่นสะเทือน หรือว่ายอมให้มีการเหวี่ยงนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโทนอีก แต่ทีเนี้ยไม้ส่วนที่เรากำลังจะพูดถึงคือไม้ bridge เนี่ยมันเป็นส่วนที่ต้องการความแข็งแรงอย่างเดียวและมั่นคงอย่างเดียวหนึ่งคือมันเป็นที่อยู่ของ saddle นะครับ saddle ที่สายพาดผ่านเนาะถ้าเกิด saddle เนี่ยมันมีการแบบสั่นไปสั่นมาได้เวลาเราเล่นเนี่ยหมายถึงว่าเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกล้มไปหน้าล้มไปหลังอย่างเนี้ย มันก็จะไม่เหมาะเนาะอันนี้คือกรณีแรกเราต้องเลือกไม้ที่ค่อนข้างแข็งแรง ไม้ที่นิยมเนี่ยในกีตาร์โปร่งนะครับก็จะมีอยู่ 2 ไม้หลักๆ ก็คือไม้ rosewood กับไม้ ebony ซึ่งทั้ง2ตัวเนี้ยถ้าพูดกันในเรื่องของหน้าตาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับทั้งด้านสีทั้งด้านลวดลาย ไม้โทนออกดำไม้โทนออกน้ำตาลนะครับก็เป็นประมาณนั้น ทีนี้แล้วเราจะเลือกใช้ไม้แบบไหน มันก็จะสเปคย่อยไปอีกว่ากีตาร์โทนของคุณต้องการเป็นประมาณแบบไหน แต่ว่าผมจะพูดในแง่ของการ เหมารวมแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ใช้ไม้ที่มีปริมาณของน้ำมันให้น้อยที่สุด เพราะว่าปริมาณของน้ำมันในเนื้อไม้เนี่ยมันจะค่อนข้างหน่วงการสั่นสะเทือน หรือว่าลดทอนการสั่นสะเทือนของเสียง ถ้าเกิดคุณใช้ ebony ก็ต้องใช้ ebony ที่มันมีน้ำมันน้อยๆ แล้วทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ วิธีการที่จะรู้ว่าน้ำมันเยอะน้ำมันน้อยโอเค มองภายนอกเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีน้ำมันล้นออกมาจากเสี้ยนไม้หรือเปล่านะครับ หรือว่าดูแล้วมันแบบเงาเงาหรือเปล่า นะครับ อันนี้คือกรณีแรก กรณีที่ 2 คือนำมาเคาะ สมมติเราตัดไม้เนี่ยเป็นคล้ายๆรูป bridge เนาะมันก็จะเป็นแท่ง ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีขนาดความกว้างยาวมากกว่าตัว bridge กีตาร์นะครับนิดหน่อยนะครับ เอาไม้ตรงนี้มาแล้วเราก็ทำการ tap tuning ซึ่งจะเหมือนกับคลิปนั้นเลย เวลาที่เรา tap เนี่ยก็ต้องหาจุด node ในการจับเนาะแล้ว tap ด้วยนิ้วของเรา เราจะรู้สึกเราจะได้ยินเสียงแล้วกันนะครับ ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณจินตนาการได้ว่าไม้ที่คุณ tap อยู่เสียงมันเป็นโทนไหนอย่างเช่น ถ้าเกิดมันเป็นโทนคล้ายๆเราเคาะแก้วเนี่ยยิ่งเป็นโทนนั้นมากที่สุดเนี่ยไม้ของคุณจะมีปริมาณของน้ำมันน้อยและแข็ง ซึ่งไม้ตัวที่ให้โทนเสียงคล้ายๆเราเคาะแก้วได้เนี่ยมันจะเป็นไม้โทนที่ส่งทอดเสียงได้ดี แล้วก็ย่าน high pitch มันจะไม่หายนะครับ ย่านเสียงแหลมก็จะยังอยู่ดี ส่วนย่านเสียงเบสเนี่ยมันส่งทอดได้อยู่ละ พอเราเคาะเสียงให้ได้เสียงที่มันเป็น รู้สึกมีความเป็นแก้วมากกว่าตัวอื่นๆ สมมติเราเลือกไม้มาเนาะแต่ละชนิดแต่ละชนิดแต่ละชนิดเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไม้ที่มีความเป็นแก้วมากที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นไม้ ebony นะครับ แต่ ก็จะไม่ใช่ ebony ทุกชนิดนะครับ ไม้ rosewood บางตัวก็สามารถที่จะมีเสียงที่เคาะแล้วเหมือนแก้วได้ แต่ต้องหาดีๆ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม้ rosewood เนี่ยมันจะมีปริมาณน้ำมันในเนื้อไม้มากกว่า ebony เสมอนะครับที่ผมเจอมาแล้วกัน ทีนี้พอเราเปรียบเทียบกันละว่า rosewood กับ ebony เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงในแง่ของการ tap เสียงเนาะ คุณก็สามารถเลือกใช้ได้ว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วผมไม่ได้ชอบ เสียงที่มันเป็นแก้วมากนะ ผมอาจจะชอบเสียงที่มันดูขุ่นๆมากกว่า เพราะผมคิดว่าอันนั้นจะเอื้ออำนวยให้โทนเบสหรือว่าโทนอะไรที่ผมต้องการเนี่ยออกไปในเสียงกีตาร์ที่ผมทำ ดังนั้น free form เลยครับ ผมมองภาพว่าคุณจะทำแบบไหนก็ได้ แล้วก็ เลือกใช้วัสดุตามสิ่งที่คุณต้องการให้กีตาร์คุณจะเป็น มันไม่มีเรื่องผิดเรื่องถูกเนาะแต่วันนี้เราจะมาแนะนำว่าถ้าเกิดจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้ตัวไม้ที่ใช้ทำ bridge เนี่ยถ้าเกิดมันยิ่งเป็นเสียงแก้วได้เนี่ยมันก็จะเก็บโทนได้มากที่สุด นะครับ มันจะเป็นแบบนั้น ไม้ bridge ที่ทำกันจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่หลายตัวเนาะเมื่อสักครู่นี้เราพูดกันแล้วว่ามันมี rosewood ด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีหลากหลายมากนะครับ เดี๋ยวแยกย่อยให้ฟังคร่าวๆนะครับ พูดตัวหลักๆแล้วกันนะ มันจะมี ebony ebony เนี่ยมันจะแยกย่อยออกมาเป็น Indian ebony นะครับ Macassar ebony Cocobolo มี Blackwood มี Porphyro นะครับ หลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่หลายตัวมาก มี Blackwood มีอีกตัวน่าจะเป็น Amazon Rosewood ที่เอามาใช้ทำ bridge ได้นะครับ หลายๆตัวเนี่ยเวลาเราแยกสปีชีส์ย่อยเนี่ย มันก็จะมีเสียงที่มันแตกต่างกัน อย่างเช่นไม้ชิงชันบ้านเราหรือว่าไม้พยุงบ้านเราก็สามารถเอามาทำ bridge ได้นะ แล้วแต่ที่คุณจะเลือกแล้วกันนะครับ ว่ามันมีโทนที่ความเป็นแก้วมาก หรือว่ามีลักษณะที่เป็นน้ำมันมากหรือน้อยนะครับ ทีนี้พอเราสเปคว่าไม้ที่สามารถใช้ bridge เนี่ย มันมีหลายตัวเนาะผมเคยสับสนระหว่าง Blackwood นะครับกับ Ebony นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมพยายาม test ว่าไม้ bridge ที่ใช้ Indian Ebony กับตัวที่เป็น Blackwood เนี่ยโทนไหนเนี่ยมันจะดีกว่ากันนะครับ ผมเคาะตั้งแต่ทดสอบตั้งแต่ ไม่ได้ทดสอบแค่ 2 อันเนาะต้องบอกว่ากีตาร์เนี่ยผมใส่ Blackwood ไปประมาณ 3 ตัวนะครับ เพราะว่ามันมีความดำเนาะมันสวย แต่ก่อนที่ผมจะใส่เนี่ยผมเคาะเรียบร้อยแล้ว มันมีความเป็นแก้วที่น้อยกว่า Indian Ebony นะครับ ซึ่ง Indian Ebony ก็คือไม้อินเดียไม้ Ebony ที่มาจากประเทศอินเดียนะ มันจะมีความดำๆกลับมาต่อก็คือ ผมพยายาม test ดูว่ากีตาร์จริงๆเนี่ยมันสามารถย้ายจาก Ebony ไปใช้ตัวที่เป็น Blackwood ได้ไหมอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วเนี่ยผลของมันออกมาคือความเป็นธรรมชาติของเสียง หรือว่าความที่มันเป็นประกายของกีตาร์เนี่ยตัวที่เป็น Blackwood มันจะมีความทึบกว่านะครับ ต่อให้ผมในตอนนั้นเนี่ยพยายามเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องของการ support ให้เสียงดีที่สุด อย่างเช่น saddle nut ลูกบิดที่แข็งแรง หรือว่า crown fret ที่ค่อนข้างดี หรือทุกอย่างที่สามารถทำได้นะครับ เสียงที่ได้มันยังมีความขุ่นอยู่ ซึ่งพอผมทำไป 3 ตัวเนี่ยผมก็เลยเริ่มสรุปว่าอ๋อจริง ๆ แล้วเนี่ยตัว Indian Ebony เนี่ยมันค่อนข้างโอเคกว่า หลังจากนั้นเนี่ยที่ผมรู้แล้วว่า Blackwood มันค่อนข้างไม่โอเคนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยเริ่ม test ว่าจริง ๆ แล้ว Ebony เนี่ยที่มันมีสปีชีส์แตกต่างกันเนี่ย มันให้เสียงที่แตกต่างกันหรือเปล่านะครับ ก็เริ่ม test ด้วย African Ebony Indian Ebony มีตัวที่น่าสนใจคือถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น Macassar Ebony นะครับ พอ 3 ตัวเนี่ยตอนที่ test เนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันในแง่ของตัวที่เป็นความประกายของเสียง หรือว่าย่าน high pitch อย่างชัดเจน ผมก็เลยตกตะกอนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสำหรับผมนะไม้ที่เหมาะสำหรับใช้ทำ bridge มากที่สุดก็คือ Indian Ebony นะครับ เพราะว่ามันมีการ capture ของเสียงเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีสำหรับผมนะ แล้วก็มันมีความเปราะ นั่นหมายความว่าพอมันมีความเปราะมันก็จะส่งทอดเสียงในย่านเสียง High Pitch เนาะ แล้วก็มันก็จะมีการให้ตัวที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือ ตัวของมันเนี่ยจะไม่แข็งทื่อเกินไป นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าผมเคยทำกับตัว Blackwood นะ Blackwood เนี่ยมันจะมีความแข็งแล้วมันจะมีความแข็งมากๆ ซึ่งพอมันแข็งมากๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ยอมปีกของตัว bridge มันไม่ค่อยสะบัดนะครับ ดังนั้นมันจะให้โทนของเสียงที่ไปลง soundboard เนี่ย แตกต่างกันกับตัว Ebony เนาะโอเค ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะมีเท่านี้สำหรับวันนี้วิธีการเลือก bridge นะครับวิธีการเลือก bridge พยายามเลือกที่ 1 คือเป็นไม้แข็งเนาะเพราะว่ามันต้องรองรับ ตัว saddle นะครับอย่างที่2คือถ้าเกิดเราอยากให้เสียงกีตาร์เป็นโทนไหนเนี่ยพยายามเลือกใช้ไม้ที่เป็นโทนนั้นบางคนอาจจะชอบ rosewood ก็เลือก rosewood นะครับบางคนอาจจะชอบ ebony อย่างผมชอบ ebony ผมก็จะไปเลือก ebony เพื่อให้ได้โทนที่มันมีความประกายนะครับแล้วก็เสียงเต็มนะครับ โอเคทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมถ้าเกิดมีตรงไหนสงสัยนะครับพิมพ์สอบถามกันได้แล้วเดี๋ยวผมว่างจะมาตอบให้ซึ่งบางตัวถ้าเกิดมีประโยชน์มากๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาทำคลิปให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ